มันหาหกปีแล้วเด้แม่นเอง
บ่น่า
หาหาปีถึงหาปี
ข่อยว่ามันสี่ปีมันหอดหรือยัง
ถึงแล้วสี่ปีถึงแล้ว
เออ
เพราะว่าตอนผมมาถ่ายทำชุดก่อนกะ
จ้า แต่ว่าแต่ว่าอันน้อยน่ะปลูกน้ำก้นปลูกปีกายนี่
สองปี เออ
ไอ้แปดต้น
สี่ปีถึงแท้ละ
แม่น
พันเอียงกะ
หมอนมีแต่หมอน
มีหมอนทอง มันสิติดหน่วยบ่ซั่นล่ะบ่
แม่น แต่ว่า
เคลื่อนอีหยังมันจะซ้อดอกมันบ่นี่ <laughs> ซ้อดอกแล้วซ้อหน่วยนี่
ไอ้ไอ้ไอ้มะเขือเขาเอิ้นอีหยังน่ะ
ฮะ
เขามันเริ่มเป็นมะเขือพวง
มะเขือพวง
เออ
จะได้เอามาทันเป็นดอก
ตาตุ่มไม่
กระตุ่ม
เออตาตาตุ่มมะเขือพวง
มาเบิ่งภาพพี่น้องมาเบิ่งกัน ทุเรียนถ้ำ <laughs> ทุเรียนถ้ำเท่าไหร่สี่ถึงห้าปีนี่แหละเวลา เวลาก็แล้วเป็นมะเขือพวง
เลย
ผู้นึงผู้นึงว่าให้เก็บออกผู้นึงว่าให้เอาไว้
เออ <laughs> ลูกชายมันว่าออก
นี่เด้อ
<laughs> แม่มันว่าเอาไว้ล่ะ
หกสิบต้น
<laughs>
อยู่ในสวนนี่ แต่ต้นนี้ออกดอกหลายกว่าหมู่ ไอ้ต้นนี้ออกดอกหลายกว่าหมู่
นู่นอ้าวตัวนึงก็ออก
ไอ้ บ่ มีเจ้าของเพื่อนตะหมอบตอบขา อันอิหยังกะเกี่ยวหญ้าให้ <laughs> เอาจงไว้สิล่ะมันจังบ่มันจังบ่อันนั้นปะ
ออกน้อยๆ
บ่มันจังบ่ไอ้บ่บ่บ่แห้ง
เออนั่นล่ะป้าบ่ได้เห็นบ่บ่ได้เกี่ยงบ่สุดต้นหยัง
เดี๋ยวมันแห้ง
อันนี้ก็
ของผมปลูกเท่าไหร่เก้าต้นหรืออยู่สอง
เออ อันนี้ต้นคูตัดคูต้นสามกับเป็นสามแต่ตัดถิ่ม
เนี่ยคือตาทิพย์
ก็นี่มันนี่นี่มันหลายน้องต้อมให้ตัดถิ่มได้หนึ่งก็เลยเสียดาย
โอ้ อันนั้น
เสียดาย
แปะเข้ากัน
เฮ้ยกันบ่ฮู้เฮ็ด
มัดใส่กันแปะเข้ากันให้มันเป็นเอเสริมหัก
เฮ้ยก็ทำนั่นละ ก็กันบ่ฮู้เรื่องเฮ็ด
นี่เด้อ มื้อนี้ว่ามึงพี่ไอ้หยังกะ <laughs> ทุเรียนทุเรียนถ้ำ
ทุเรียนนาวา
<laughs> ทุเรียนอ่างหนองโคตร
ทุเรียนนาวา
ไอ้มะม่วงนี่กินแล้วเนาะมะม่วง
ได้กินกินนี่กินน้ำดอกไม้
บ่ อ๋อ
เขียวเว้ยเขียวหยัง ใบ
อันตัดทิ่มยังคะเนี่ย
ไผ
อันตัดทิ่มนี่
ไอ้โกโก้เป็นเพียลุงลุงต่อมเพิ่นมาตั้มของกันถิ่ม
โกโก้
เออก็ได้เก็บได้ละหั่น มันเก็บบ่ได้หลาย
บ่ เป็นเพีย
แล้วตั้มของกันถิ่มนี่
ระบบน้ำอยู่ท่ามน้ำหมดปีหมดศาสตร์เลยนี่
โอ้ยเป็นอ่างน้ำนี่
อ่าน้ำใหญ่
เดือดน้ำเด้
มีบักสมโอมี มะเงาะ มะเงาะก็เป็นหน่วยตัว
ว้ายลำไยสิบต้นเป็นดอกเบิดทุกต้น ย่างเบิ่งหวะ ลำไยก็สิบต้น
นี่คือบักเงาะ ระบบน้ำได้อิหยังก็ได้ละครับตัวการเกษตรต้องเฮ็ดกับน้ำอย่างเดียวเออต้องมีน้ำเอ่ออย่างเดียวก็บ่ได้ต้องมีอาหารนำ กำลังเป็นดอกนะครับผม ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ มีหอดคนเฝ้าปั๊มเด้อนี่ <laughs> มีคนเฝ้าปั๊มพร้อม อันนี้เป็นบักโกโก้เด้อพี่น้อง บักโกโก้ เพิ่นก็เก็บขายของเพิ่นอยู่เลยนะครับก็พอได้อยู่พุ่นละ เป็นบ่ทันสุกนะครับนี่ เอาเอาไปเฮ็ดอันอิหยังกะ เฮ็ดโกโก้เฮ็ด ผสม กาแฟมั้งผมจำบ่ได้ ลูกโกโก้นี่ใกล้สุกแล้วครับตัวนี้ นี่ครับลูกสุกมัน คนก็กินได้นะครับกินแซ่บอยู่ผมเคยกินเนื้อมัน โกโก้เพิ่นก็เก็บขายอยู่เลยนะครับ เอาไว้รวมๆกันกับตากขายเนี่ยยังเนี่ย เป็นสวนน้อยๆครับสวนน้อยๆที่เพิ่นปลูกทุเรียนปลูกโกโก้ปลูกบักเงาะปลูกบักลำไย อยู่ในบริเวณอ่างหนองโคฅนะครับพื้นที่ โครงการพระราชดำรินะครับ นี่ ระบบน้ำสปริงเกอร์น้ำไหลครับน้ำเต็มหนอง พูนครับหนอง หนองยาวนะครับหนองยาว หลายสิบไร่นะครับผมเป็นหนองน้ำลึกคือคดคุหลอกอีกไปใกล้นะครับ วันนี้พาพี่น้องเขาป่ามือนี้พาพี่น้องมา เบิ่งสวน สวนน้อยๆอยู่บริเวณอ่างหนองโคฅหรือว่าถ้ำนะครับถ้ำ ได้กินหน่วยแล้วบ่เงาะบัก ทุเรียนกำลังปีดอก กำลังเป็นพวงมะเขือเพิ่นว่าปีหน้าก็สิได้กินหน่วยเพิ่นว่า <laughs> เนาะป้า ปีหน้าก็สิได้กินหน่วยแท้ล่ะ
กินปีนี้เหรอ
ฮะ
ก็มันออกดอกแล้วมันก็บ้านมันก็จับหน่วยเท่านั้น
<laughs> แต่มันจำนะสิสิมาถ่ายทำให้พี่น้องมึงว่าอันบักทุเรียนมาดาวอยได้กินแล้วเด้อว่าซั่น <laughs> ของเฒ่านั่นยังบ่ทันบ่ทันไปหาเราอยู่
เออ อ่างน้องโคตรเนาะ
เฒ่ายังกะ เอ่อเฒ่าลุงสาวอ่ะนะ
เอาลูกสาว
หกสิบต้นนี่รอดทั้งหมด
รอด
ที่รอดนี่รอดนี่หกสิบต้น
รอดฟันถึงมันก็ต้นอ่ะ
พ่อแม่เว้ย เพิ่นนึงปลูกใหญ่ไม่รอดเพิ่นนึงฟันถิ่มมันมันหลายโพด
มันหลายแฮะ
พี่น้องว่าคันมันเป็นดอกแบบนี้นี่มันสิเป็นหน่วยให้กินบ่นะครับมันสิติดหน่วยบ่นะครับ มีสูตรเด็ดๆเพชรมันจะได้กัด
บอก
บอกในเด้อเจ้าของสวนเพิ่นกับบ่ทันฮู้สูตรปานใดเพิ่นว่า
ปลูกงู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 ป้าป้า
งูป้าก็พอมันเป็นดอกสำนี้เพิ่นก็มีแห้งแล้วเพิ่นว่า กำลังติดพวงมะเขืออะไรอย่างน่ะผมก็บ่ฮู้คือเอิ้นอิหยังเนาะเอิ้นชื่อจังได แต่เฮ็ดจังไดนะครับคอมเมนต์มาบอกเพิ่นแหน่ว่าเฮ็ดจังได โอ้ ทุเรียนบ้านนาว้อยสิได้กินแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ครับเป็นทุเรียนสวนทุเรียนน้อยๆนะครับผม ผลเจ้าของเพิ่นย่างแต่งกิ่งอยู่เรื่อยอยู่ บ่อยากย่างน้ำก้นเพิ่นดอกเพิ่นอยากแต่งกิ่ง คมห่างนี่แปดเมตรเนาะ แปดเมตรได้อยู่ ฮะคือปะ
ป่าบ่ฮู้คือกัน
อ่ะแปดเมตรทางนี้ทางนี้มาแปดเมตรไหมทางนี้มันหกเมตร
แม่น แม่นละ
ต้นนี้ก็ออกดอกคือกัน
ออก ออกทะลุมา
ว่าใครเป็นติดนี่เนาะใครเป็นติดหมดนี่นี่
จ้ะ
โอ้ เอาเอาสิเอาเอาต้นละสามหน่วยไป <laughs> เมื่อเราเลยนะได้ต้นละสามหน่วยนี่โอเคเลยสามหน่วยสี่หน่วยนี่มันเลี้ยงให้มันเลี้ยงลูกนะมันเลี้ยงต้นต้นมันยังหน่อยอยู่
แม่นแม่น เออ
คือบางเทื่อพวกนี้นะต้นยังหน่อยบ่อยากให้เป็นหน่วย มันสิมันสิโทรมต้นพุ่นนะ
เออมันสิอ่อน
หมอก็อยากให้เป็นหน่วยให้ติดมึงก่อน
แม่น แม่น
<laughs> นี่ครับ อ้าวผู้ใดสนใจอยากมาเมืองกับว่าเมืองเด้อนี่เด้ออยู่ถ้ำ
โว้ย
สวนปลาต้อมว่าซั่น สวนถ้ำปลาต้อมสวนทุเรียนปลาต้อมว่าซั่นมาเมืองเด้อนี่ สวนผลไม้ นี่แหละพี่น้องครับแต่ปลูกมันหลาย
เออ
ปลาต้อมเราจะได้ขายทุเรียนเลยนี่
เบิ่งน้ำเล่าอีหยัง
<laughs> น้ำเต็มหนองอยู่ญาติยางพุ่นเนาะบ่
หยังเลย
นี่เป็นแถวเป็นแนวนะครับเพราะเพราะว่าเพิ่นปลูก ประมาณสี่ปีถึงเขาปีที่หาเนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้ หกสิบต้นก็เป็นว่าทั้งหกสิบต้นนี่ก็ อ่ะบ้านว่าบ่ต้องไปกินไก่ดอก บักทุเรียนแถวนี้
เห็นไหมเพิ่นสลัดใบปั๊บเพิ่นเพิ่นเป็นดอกเลย
เนาะเออเนาะ
สลัดใบปั๊บเป็นดอกเลย
ใส่ฮอร์โมนหยังบ่ปะ
บ่ แต่ว่าใส่ปุ๋ยเก่า เก้ายี่สิบห้าเก้ายี่สิบห้า
เก้าเก้าเก้ายี่สิบห้าเก้าสองตัว
เก้าบ่เก้าตัวเดียวก็ยี่ยี่
เก้าศูนย์ยี่สิบห้า
จ้ะ
โอ
ยี่สิบห้าสอง้ตัว
เอาถ่ายสูง
นี่
โอ้เก้ายี่สิบห้ายี่สิบห้า
จ้ะ
ถ่ายสูงก้างสูง เพิ่นสลับใบออกเพิ่นก็เป็นเป็นดอกเลย
เออสลัดใบออกนะมึงว่ะ
อันนี้อิหยังไผไผมาตัดถึง
เอาเพิ่นส่ง ข่อยนี่ล่ะมันส่งสิตายเขาเลยฟันถิ่ม
เอา ตัดก็บ่ตัดจำพี่เนาะ
บ่
ที่จริงต้องตัดแต่งกิ่งเนาะต้องเฮียน
มัน ก็คิดว่ามันสิตายได้หรือว่าหึอีหยังอีหยัง
ผมหมายถึงว่าไอ้ก้นต้นพฤศจิใต้
เออ ปอนตอนมันสิตายมันสลัดใบแล้วเราจะปองใบขึ้นมาใหม่
แต่เดี๋ยวมันย่านใต้มันเลยฝืน
แม่
<laughs> ทีนี้มันปงไม้แล้วมันออกดอกพร้อมครับติด
เออ
ติดช่อเกินดอกหยังดอกบักเขือพ่วงบ่
ดอกมะเขือพวง
แต่ภาษาสวนเพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้เลย บ่ฮู้เด้อนี่หยัง <laughs> เอาแวะมาเล่นมาชมน้ำเด้อพี่น้องเด้อแถวแถวถ้ำนี่ล่ะเจ้าของเพื่อนมื้อแน่กับพ่อมื้อนี้พ่อเพิ่นนั่งเกี่ยวหญ้าอยู่ก็เลยแวะ <laughs> ครับผม